วันนี้ก็มาจัดส่งนะครับ ตู้โชว์นะครับดาวไลท์นะครับ ตู้โชว์ดาวไลท์รุ่นยอดนิยมของเรานะครับ วันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเซตเลยนะครับ แต่ว่าแยกวางนะครับ ตอนนี้มาวางไว้ข้างบน2ตัวอย่างที่เห็นนะครับ2ตัวงามๆ ตัวนี้แต่ละตัวหน้ากว้างนะครับ ที่60เซนนะ ความสูงของเขาอยู่ที่195เซนนะครับ แล้วก็ความลึกเข้าไปอยู่ที่43เซนนะเดี๋ยวให้ดูจากข้างนอกกันนะครับ body สีขาว มือจับเป็นสไตล์วินเทจนะครับตัวนี้นี่ มือจับวินเทจ มีกุญแจวินเทจด้วยนะครับ กุญแจนี่ล็อกได้จริงนะ แล้วด้านล่างนะครับ ตรงลิ้นชักก็มีกุญแจล็อกให้นะครับ มีลิ้นชักบน ลิ้นชักล่างนะครับ มือจับลมทองเหมือนกันนะครับ ลิ้นชักใหญ่ๆนะครับ จุของได้เยอะๆนะ รุ่นนี้ ลิ้นชักกว้างๆ จุของเยอะๆนี่นะครับ ลิ้นชักกว้างๆลิ้นชักกว้างๆนะครับ ตอนล่างก็เอาไว้เก็บของกันนะครับ วางคู่กันอย่างนี้ก็มี4ลิ้นชักเลยนะครับ ด้านล่าง4ลิ้นชักใหญ่ๆอย่างนี้ติดกัน เดี๋ยวมาดูด้านบนกันนะครับ ด้านบนเปิดออกปุ๊บ ตอนบนสุดจะมีไฟ LED นะครับ ไฟตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ เป็น LED นะ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟให้นะครับ สี warm white นะครับ ไฟ LED ก็ส่องลงมานะครับ ส่องลงมาถึงด้านล่างเลย โอ้โห สวยๆนะครับ มีชั้นเป็นชั้นกระจกวางของให้นะครับ1ชั้น2ชั้น3ชั้น แต่ละชั้นสามารถปรับระดับได้นะครับ เลื่อนปรับระดับได้ มีรูปรับระดับให้ ด้านหลังเป็นกระจกเงาช่วยสะท้อนนะครับ กระจกเงาบานใหญ่เลย ช่วยสะท้อนให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับ ใส่ของโชว์ใส่อะไรแล้วก็สะท้อนไฟสวย ดูห้องกว้างขึ้นเลยนะครับ สบายๆสวยๆนี่นะครับ เหมือนกันนะ มีไฟ LED ข้างหลังกระจกเงานะครับ มีชั้นกระจก ชั้นกระจกนี้รับน้ำหนัก4กิโลนะครับ 3-4 โลนี่สบายๆนะ ไม่ต้องห่วง กระจกหนาอยู่นะครับ กระจกหนาประมาณ 3-4 มิลอยู่นะครับ เนี่ย ลบคมลบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปวางพระนะครับ พระเครื่องพระพุทธรูปของบูชานี่วางได้เลยนะครับ ผู้หญิงก็กระเป๋าถือนะ สวยๆ ใส่โมเดล ใส่กล้องถ่ายรูป accessory นะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย สองตัวแบบนี้วางคู่กันก็สวยๆเลยนะครับ หรือใครจะวางเป็นเซต3ตัวก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ราคาพิเศษนะ ตู้โชว์ดาวไลท์แบบนี้สวยๆแบบนี้ สูงเกือบ2เมตรเลยนะครับ เมตร 95 หน้ากว้างแต่ละตัวนะ60 60 ตอนนี้วางคู่กันก็ได้หน้ากว้างเมตร 20เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบ สวัสดีครับ